ใกล้ๆเลย
ถ่ายเสร็จยังคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ รูปหนึ่งแจ็ค ยังไม่เสร็จ ค่ะ เสร็จแล้วป๋าค่ะที่มาที่ไปเป็นไงบ้าง ได้เลยได้เลยที่มาที่ไปเป็นไงบ้างคะหนังเรื่องนี้ค่ะ
อ๋อก่อนอื่นก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณทาง ช่องเจ็ดสีนะครับที่ อนุญาตให้นักแสดงพระเอกนางเอกและก็นักแสดงผู้ มีความสามารถ มาแสดงภาพยนตร์ในเรื่องปอบดิบดิบ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม เรื่องนี้นะครับ
ค่ะคือมันเกี่ยวกับอะไรครับปอบแล้วมันมีเผามีระเบิดอะไรเต็มไปหมดเลย
คือมันเป็นปอบอะไรลูกมันถึงดิบดิบ
ดิบมากนะคะ
ดิบมากลูก ระเบิดภูเขาเผากระท่อมด้วย
มองกล้องรวมๆมองกล้องรวมๆ
กล้องไหนลูก
กล้องรวมๆ
ตรงกลางค่ะ
ตรงไหนดีปะเยอะ
คือมันเป็นยังไงครับ
เนื้อเรื่องมัน
เสียงพี่แจ๊คเขามีเสน่ห์ป๋าหลงคนเดียว
เล่นแล้วหนึ่งเล่นนะเป็นปอบ
เป็นปอบ
จริงๆจริงๆเป็นปอบแบบไหนครับให้เล่าเรื่องย่อนิดนึงครับ
ก็เป็นปอบสนุกสนุก นะลูกนะ ไม่ได้เป็นปอบดุร้ายอะไรมากมายแต่ว่ามีกลิ่นไอของปอบอยู่ แล้วก็เราได้แม่หน่อยนะครับเป็นนักแสดง ปอบจริงๆมาแสดงด้วย แล้วก็เราได้นี่ได้พี่แชป นะครับได้น้องเพลงนี่ได้ทั้งหมดเลย น้องการอยู่ไหนลูก
นี่
นี่ลูกสาว นางเอกช่อง7นะครับ รับรองว่า มาชมกันในโรงภาพยนตร์นะครับสนุกแน่นอนครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงอะคะเนื้อเรื่องเป็นยังไง
คร่าว
เนื้อเรื่อง ผมเปิดประเด็นคือปอบดิบดิบ แต่ว่าโอลิเวอร์บีเวอร์บอกว่า เขางง เขาเลยเติมข้างหลังให้ ระเบิดภูเขาเผากระท่อม เพราะว่าเขาเป็นลูกศิษย์คุณอาฉลองภักดีวิจิตร นะก็เลยรับรองว่าสนุกแน่นอนครับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับผม
แล้วพี่เวอร์คือมาเล่นหรือกำกับหรือเผาระเบิด
หรือไม่ทำ CG
มากคือจริงๆเดี๋ยวขอ อันนี้เราจะเห็นว่าเป็นพิเชษโปรดักชั่น
ค่ะ
เห็นหน้าผมแล้วก็เห็นหน้าป้าจริงๆเป็นนายบีเวอร์ฟิล์มอีกแต่คราวนี้เรากำลังเข้ามามุ่งในเรื่องของภาพยนตร์ เราจะ พิเชษโปรดักชั่นเราจะทำหนังตลก รักตลกแอคชั่นตลก หนังดูแล้วมีความสุข ดูแล้วยิ้ม ดูแล้วฮา นายบีเวอร์ฟิล์มก็กำลังจะมีโปรเจกต์ภาพยนตร์เหมือนกัน ซึ่งจะเป็นอีกแนวหนึ่งเหมือนกัน คราวนี้เนี่ยผมก็รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ของโปรเจกต์นี้ ผู้กำกับก็คือคุณพี่บุ๋มประกาศิตนะครับ
พี่บุ๋ม
ที่จะเข้ามารับหน้าที่กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ภายใต้การ ดูแลควบคุมทั้งหมดก็คือจากป๋าโกพิเชษนะครับ นั่นแหละครับ
แต่ว่าความฮาอยู่นี้ก็คือถ้าเป็นเอฟเฟกต์ของเรา
ก็สองอย่างรวมกันต่อยอดจากที่ป้าพูดว่าปอบดิบดิบแล้วทำไมต้องระเบิดภูเขาเผากระท่อม เดิมทีมาจากหุ้นส่วนก็คือป๋าโก เจ๊ใหญ่แล้วก็เฮียจัวนะครับเขาตั้งโจทย์ว่าปอบอยากจะทำหนังตลก อยากจะทำภาพยนตร์ตลก นะครับ คราวนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ปอบ ผมมีระเบิดนะ ผมมีระเบิดผมมีปืน
อืม
ทำยังไงจะเอาของสองอย่างนี้มารวมกันได้ใช่ไหมครับ พอเราได้ปอบเราได้ระเบิดภูเขาเผากระท่อมแล้ว ระเบิดภูเขาเผากระท่อมสืบเนื่องมาจากคุณอาฉลอง ซึ่งเป็นอาจารย์ผมเอง เราจะเอาตลกเอาระเบิด เอาปอบ แล้วยังไงจะสามารถที่จะระบุได้ว่าปอบเรื่องนี้อย่างที่ป้าเพิ่งพูดว่าเป็นปอบสนุก ก็เติมคำว่าดิบดิบเข้าไป มันก็เลยกลายเป็นปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อม หลายคนก็จะทำหน้างงๆหนังอะไรวะ ถูกไหมครับ แต่มันก็จะมีรอยยิ้มในเรื่องของคำพูดมันอยู่ ตัวหนังเองมันแสดงถึงความชัดเจนเลยว่าหนังเรื่องนี้ตลก เราเคยดูหนังปอบทั้ง 13 ภาคในอดีตมาใช่ไหมครับ แล้วเราก็ได้มีพี่หน่อยเข้ามาร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วย หนังก็ต้องการหนึ่งเราต้องการความสนุกสนาน เราต้องการคลายเครียด ดูแล้วอย่าคิดมาก ดูแล้วหัวเราะติได้ด้วยไม่ว่ากันนะครับตอนนี้เรายินดีเลยนะครับ แล้วก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์ทั้งหมด ผมก็เลยรับหน้าที่มาเป็นโปรดิวเซอร์ในเรื่องให้ครับ
แสดงว่าป้าหน่อยก็มาด้วย
มาด้วยลูกมาด้วยมาด้วยแล้วก็เมื่อกี้ที่ลูกถามว่าปอบดิบๆเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นได้เพราะว่าคนรักหนังมารวมกัน
ครับ
อย่างเช่น เฮียจั่วโบแดงนะครับก็ เสนอชื่อ ปอบดิบๆส่วนผมบอกว่าดิบดิบไม่ต้องเอา เอาดิบดิบ แล้วก็นี่ก็พี่สาวเป็นเจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ก็บอกว่าแถมท้ายให้หน่อย ก็เลยโยนไปที่โอลิเวอร์ว่า ให้พี่เวอร์แถมท้ายก็เลยเป็น ปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับ
พระนางพระนางค่ะ
ถ้าหยุดมาตรงกลางครับ
ตรงกลางหน่อยค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่มาเล่นแนวนี้อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะจริงๆเป็นครั้งแรกของการที่ได้รับภาพยนตร์ด้วยค่ะ แล้วก็อย่างที่ป๋ากับพี่เวอร์พูดว่ามันจะมีความ comedy ให้ทุกคนได้สนุกก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ แอบปะวิ่งหนีปอบ
ก็ ใช่ครับเป็นเรื่องแรกเหมือนกันครับ
อันนี้เตรียมตัววิ่งหนีปอบหรือวิ่งหนีระเบิด
หรือยังไงตัวอย่างมันดูวิ่ง
ไม่รู้จะวิ่งหนีอะไรก่อนเลยระเบิดหรือว่าปอบดีต้องรอดูกันว่าอะไรน่ากลัวกว่ากันหรือจะวิ่งหนีการ
ไม่ต้องหนีหนูก็ได้
จริงๆเราได้เคยดูภาคเก่าๆไหมกับตำนานของปอบ
ใช่ไหมพี่เวอร์
ปอบหยิบปอบ
ได้ดูค่ะได้ดูค่ะ
ก็แม่หน่อยก็เป็น original อยู่แล้วเนาะเขาเล่นมาถึง13ภาคซึ่ง13ภาคเนี่ยมีพี่โปรดิวเซอร์ที่ทำ13ภาคนี้มาร่วม
ใช่
ครับ
ทำเราด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
โอ้โหสนุกแน่นอน
มีเรื่องหนึ่งด้วยความบังเอิญด้วยนะครับ
แล้ว
เนื่องจากว่าเรามาทำเรื่องปอบใช่ไหมครับ เราเคยดูบ้านผีปอบใช่ไหมครับ น่าจะจำกันได้นะ13ภาคที่เราเคยดูกัน
ค่ะ
ด้วยความบังเอิญ คนที่ถ่ายปอบ13ภาคนั้นน่ะ ก็มาถ่ายเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ใช่
มาถ่ายแล้วก็เป็นต้นตำรับพี่หน่อยชอบทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ เขาเนี่ยแหละคือคนคิดท่านี้ที่เป็นท่าประจำชาติเราเลยนะเนี่ย สำหรับปอบก็อยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องของความบังเอิญนะครับ ที่จะย้อนได้กลับ มาสนุกสนานด้วย
ครับ
นั่นแหละครับ
แล้วก็เรื่องนี้ต้องขอแนะนำ ศัตรูของปอบครับผม พี่พล
อ่า
อยู่ไหน เจอกับศัตรูปอบผมหน่อย
เป็นหมอผีเหรอคะหรือเป็นอะไร
สวัสดีครับ เป็น นายพรานครับนายพรานล่าสัตว์ครับ
ดุไหมคะดุไหมคะ
ไม่ดูฮะ
แล้วคุณไปสร้าง วีรกรรมอะไรให้ปอบบอก
ไป
ท่านผู้ชมหน่อย
ไประเบิดบ้านปอบครับ
บ้านปอบ ค่ะ
ถ้าคุณเป็นระเบิดก็ทำไม
แล้วนี่มันเลยเป็นที่มาของคำว่ามีระเบิดใช่ไหมครับ
ครับ
คนก็เผาด้วย แล้วเผาอะไรครับ เผาตามชื่อเลย
คุณไปเผากระท่อมเขาใช่ไหม
ใช่ครับป๋า
แต่ไม่เผากระเทยนะ
<laughs>
ยอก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 เอาเป็นว่า ด้วยความแบบเวลาเราฝากติดตามเลยค่ะจะได้ดูกันตอนไหนคะป๋า
อันไหนนะฮะ
ฝากติดตามจะได้ดูกันตอนไหนถ่ายทำ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็ จะรีบถ่ายแล้วก็รีบ on air เร็วๆนี้ทางโรงภาพยนตร์นะครับ
ปีนี้ปีหน้าหรือไงคะ
ผมคิดว่าปีนี้
ปลายปีนี้
น่าจะ ข้ามปี คิดว่าน่าจะปีใหม่
ค่ะ
ประมาณนี้
ก็ฝากแฟนๆติดตามเนาะ
ครับก็ฝาก แฟนๆคอหนังนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับปอบดิบดิบระเบิดภูเขาเผากระท่อมครับผม
ขอบคุณค่ะ
insert ครับขยับใกล้ๆหน่อยครับ insert
แบบรวมมาด้านหน้าหน่อยเดี๋ยวมันไม่เข้าเฟรม
เฮ้ยระวังไม้บังไม้บังตรงนี้เหรอ
ไม่อยู่นี่นะ